Sunday on the road โดยถิรพร เนาถิ่นสุข ช่วง Weekly News
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับรายการ Sunday on the Road นะครับทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามและสามสุภพรอนุสุขดำเนินรายการนะครับฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้ก่อนครับสำหรับท่านผู้ฟังที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์อยากจะโทรเข้ามาถามในช่วงจัดรายการทางทางวิทยุนะครับนั่นก็คือ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับแต่ถ้าเผื่อพอจบจากรายการวิทยุแล้วประมาณสักบ่ายสามกว่าก็ติดตามต่อกันนะครับในไลฟ์สดนะครับคุยกันหลังไมค์กับน้าตั๋มนะครับเรื่องปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ปัญหาต่างๆรถยนต์รถใหม่รถเก่าสามารถที่จะถามเข้ามาได้ในในเพจนะครับเพจเพจน้าตั๋ม On the Road นะครับในช่วงคุยกันหลังไมค์กับน้าตั๋มตั้งแต่บ่ายสามกว่าต้นไปส่วนรายการวิทยุเนี่ยนะครับจะ on air เนี่ยนะครับทางทางนอกเหนือจากทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand แล้วมี Facebook เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand หรือจะเป็น YouTube ก็ แอท หนึ่งศูนย์ห้า Smile Thailand แน่นอนว่ารายการเราย้อนหลังนะครับฟังใน YouTube Podcast ก็ที่น้าตั๋ม On the Road นะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันนะครับฝากเอาไว้เลยนะครับในตอนนี้นะครับประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่งนี่แหละตั้งแต่เช้าแล้วนะครับการแข่งขันแพนบีมีเดียบริกซุปเปอร์ไบค์สองพันยี่สิบสี่สนามที่สองเลยนะครับวันนี้เพจสนามแรกนะครับวันนี้สนามที่สองในวันนี้นะครับเพจก็เข้าไปดูกันได้นะครับเพจที่ YouTube กับช้าง International Circuit ตั้งแต่ตอนเก้าโมงเช้านะครับไปเรื่อยๆได้ยาวๆเลยทีเดียวแล้วก็ยังยังมีการยิงสดทั่วอาเซียนนะครับโดยสปป.ลาวนะครับมาฟังติดตามกันได้นะครับเป็นหลากหลายเลยทีเดียวนะครับหรือชมผ่านทาง YouTube ที วี บี Thailand หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม ที วี เอ็ม วี ที วี นะครับในประเทศไทยแล้วผ่านทางช่อง True Sport เอช ดี สอง ช่อง หกหกเจ็ด นะครับตั้งแต่ตอนบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับใครที่เป็นแฟนสองล้อนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับมีหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวละนะครับก็เมื่อวานนี้ก็มีการแข่งขันกันไปแล้วนะครับเก็สนามแรกอันนี้ก็สนามสองนะครับติดตามกันได้นะครับส่วน Hyundai Mobility ประเทศไทยนะครับเปิดกว้างนะครับเกหลัก ความหลากหลายนะครับร่วมฉลองเดือนแห่งไพรด์นะครับโดย Hyundai Mobility ประเทศไทยนะครับจะก้าวสู่อีกขั้นหนึ่งของการส่งสารถึงกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับหรือ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับพร้อมกับเปิดกว้างนะครับให้การสนับสนุนแนวคิดด้านความหลากหลายความเท่าเทียมและก็มีการมีส่วนร่วมนะครับด้วยการเข้าร่วมสนับสนุนแคมเปญ The Celebration Right to Love นะครับที่สยามพารากอนร่วมกับบางกอกไพรด์นะครับเปิดพื้นที่สนับสนับสนุนการจัดกิจกรรมนะครับบางกอกไพรด์ฟอรัม สองพันยี่สิบสี่ และ Drag เอ่อ Bangkok Festival สองพันยี่สิบสี่ ที่สยามพารากอนนะครับก็ตลอดเดือนนี้นะครับเก็สามารถที่จะไปกันได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับท่านที่อยากจะซื้อรถนะครับและอื่นๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะไป ชมกันได้นะครับเขาบอกว่าทางฮุนไดเขาก็แจ้งมาว่านะครับทางทางบริษัทนะครับเชิญชวนนะครับคุณมาร่วมกันสนับสนุนนะครับเดือนแห่งความภาคภูมิใจนี้ไปด้วยกันนะครับเพื่อให้โลกนี้นะครับเต็มไปด้วยความรักอันหลากหลายและเขตไร้ขอบเขตนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับฮุนไดไทยแลนด์บน Facebook และก็ Instagram ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวและก็รับข้อมูลกิจกรรมต่างๆตั้งแต่ถัดไปนะครับของทางฮุนไดโมบิลิตี้ประเทศไทยด้วยนะครับผมเขาบอกว่าเขตไทยเพื่อไปที่งานตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับอย่าลืมถ่ายภาพคู่เอ่อถ่ายภาพคุณคู่กับรถฮุนไดด้วยนะครับแล้วก็อัปโหลดผ่านทาง Facebook ครับพร้อมกับเปิดโพสต์เป็นสาธารณะใส่แฮชแท็กนะครับแฮชแท็กฮุนได Pride Month นะครับหรือแฮชแท็กฮุนไดไทยแลนด์แฮชแท็กฮุนไดเพียงเท่านี้นะครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับ AirPods Gen Gen สองนะครับพร้อมกับ Sony AirPods Case นะครับจำนวนห้ารางวัลจากทางฮุนไดด้วยนะครับเป็นรางวัลไปร่วมกิจกรรมกันนะครับผม ส่วนทาง Mercedes-Benz ครับก็บอกว่าจะภายใต้หลังจากที่จะมีการประกาศหยุด การผลิตในรุ่น ซี แอล เอส นะครับสปอร์ตคูเป้นะครับที่มีประวัติในประวัติศาสตร์นะครับยาวนานมาเกือบสองทศวรรษเลยนะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับเลยมอบโอกาสครั้งสุดท้ายนะครับกับผู้ที่ชื่นชอบนะครับกับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส นะครับโดย มีข้อเสนอนะครับจะมาพร้อมกับส่วนลด กว่า เจ็ดแสนหกหมื่น นะครับจะทำให้ราคาของ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี Premium เนี่ยครับเหลือเพียง สามล้านแปดแสนแปดหมื่น บาทนั่นเองนะครับจากราคาเปิดตัวเนี่ย สี่ล้านหกแสนแปด หก สี่ สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น บาทนะครับพร้อมกับความโดดเด่นนะครับในรูปลักษณ์สไตล์ทันสมัยสปอร์ตคูเป้นะสปอร์ตคูเป้เรียกสปอร์ตซีดานก็ได้นะครับเป็นตรงนี้มีชุดแต่งหนัง เอ เอ็ม จี ขุมพลัง สองพัน ซีซี เทอร์โบดีเซลนะครับและอื่นๆเนี่ยหลากหลายเลยทีเดียวก็บอกว่า นะครับเช่นช่วงเวลานี้นะครับพลาดกันไม่ได้นะครับลดราคากันขนาดนี้นะครับเจอลดมาพร้อมกับเอ่อออปชั่นต่างๆมากมายนะครับราคาตอนนี้อยู่ที่สามล้านแปดแสนนะครับเอ่อไปที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นี่บอกเลยนะครับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับในงานนะครับ Mercedes-Benz Star Fest สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่อีสต์วิลล์นี่ร้านใกล้ๆนะครับเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราตั้งแต่วันที่สามสิบพฤษภาคมจนถึงวันที่ห้ามิถุนายนนี้นะครับเกก็ไปก่อนเลือกก่อนได้ก่อนนะครับผมรถมีเอ่อรถมีจำนวนจำกัดนะครับก่อนที่จะเจเป็นตำนานนะครับ ส่วน ทาง เอ็ม จี ครับ เอ็ม จี ประเทศไทยนะครับหรือ เอส เอ ซี Motor ซี พี จำกัดนะครับเอ่อแล้วก็ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ เอ็ม จี ประเทศไทยนะครับก็จับกระแสนะครับในความฮิตของ Art Toy นะครับและความร่วมมือกันของทางบูมเมอแรงแปดเก้านะครับนำเอาเพื่อว่า Powerpuff Girl นะครับการ์ตูนขวัญใจทุกเพศทุกวัยนะครับมาสร้างเรื่องราวบทใหม่นะครับให้ ในตลาดรถนะครับไฟฟ้าเมืองไทยโดยการจับคู่นะครับอย่างลงตัวระหว่าง เอ็ม จี โฟร์ Electric นะครับทั้งสามรุ่นได้แก่รุ่น Standard Range Long Range แล้วก็ X Power นะครับ กับสามสาว Powerpuff Girl นะครับเจมา ในแนวนะครับเจม ที่ผ่าที่ผนวกร่วมกันนะครับกลายเป็นขุมพลังของฮีโร่แม่เกเขาบอกกิจกรรมต่างๆพวกนี้นะครับมีตั้งแต่วันที่ เจ็ดมิถุนายนนะครับจะตั้งแต่วันที่เจ็ดก็คือวันอังคารที่นะในสัปดาห์นี้นะครับเพราะวันวันพุธครับวันพุธพฤหัสนี่แหละนะครับเจ็ดมิถุนายนนี้ไปจนถึงที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับรับของที่ระลึกด้วยนะครับ Powerpuff Girl Limited Edition จำนวนจำกัดแล้วก็เตรียมพบกับคาราวานนะครับ มี เอ็ม จี โฟร์ Electric Powerpuff Girl Edition นะครับเตรียมพร้อมเดินทางนะครับปล่อยพลังนะครับทั่วกรุงในวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้นะครับโดยปักหมุดนะครับเริ่มต้นความสนุกสนานที่ลานกิจกรรมหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็ปิดท้ายกิจกรรมนะครับในวันเดียวกันนั่นแหละที่บรรทัดทองนะครับในเวลาสามทุ่มนะครับพลาดกันไม่ได้นะครับวันที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวผมดูคิวก่อนวันที่เจ็ดคือวันศุกร์ครับวันที่เจ็ดใครมีเวลานะครับอย่าลืมล่ะไปแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับลากยาวตั้งแต่สิบเอ็ดโมงไปจนถึงสามทุ่มนะครับจะไปจบกันที่บรรทัดทองนะครับ แล้วก็อีกนิดหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับเจเนต้านะครับเริ่มส่งมอบส่งมอบรถนะครับเนต้า V วี ทู นะครับเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสไตล์ city car พร้อมกับแนวคิด Smart and Play นะครับ Smart ให้สุดสนุกให้เหนือใครนะครับซึ่งผลิตจากฐานการผลิตในประเทศไทยนะครับโดยคนไทยให้กับลูกค้าคนไทยอย่างเป็นทางการพร้อมกับขอบคุณนะครับเพื่อทุกทุกภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุนการดำเนินการของเนต้าแล้วก็เตรียมเดินหน้าจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้คนไทยได้สนับสนุนประสบการณ์การขับขี่รถยนต์ไฟฟ้านะครับที่มาพร้อมกับนวัตกรรมทันสมัยและสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาประหยัดด้วยราคานี่ผมดูราคาให้หน่อยหนึ่งนะครับเอ่อเมตา วี ทู นะครับเป็นในรุ่น Life นะครับราคาจำหน่าย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับส่วน วี ทู นะครับรุ่น Smart นะครับเพิ่มขึ้นอีก สองหมื่น เป็น ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน สนใจนะครับไปสัมผัสกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับมิตซูบิชิครับมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยนะครับเปิดตัวกิจกรรม The Exclusive Story อี พี วัน นะครับ Life of Explorer นะครับชวนลูกค้าท้าพิสูจน์ประสบการณ์การขับขี่ออฟโรดสุด Exclusive นะครับไปกับมิตซูบิชิเอ่อไทรทันและมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตด้วยที่สุดแห่งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเพื่อพิชิตผาตัดครับยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพร้อมร่วมสร้างแนวป้องกันไฟป่านะครับและบริจาคของใช้ที่จำเป็นให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาค้อด้วยนะครับสำหรับลูกค้าและผู้สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับผ่านทางมิตซูบิชิเนี่ยนะครับสามารถร่วมร่วมสัมผัสกันนะครับเประสบการณ์ Exclusive เนี่ยติดตามกันได้ข่าวสารเนี่ยนะครับทาง Facebook Fanpage นะครับ Mitsubishi Motors ประเทศไทยแลนด์ครับหรือว่าจะเข้าไปที่เอ่อ M ขีดกลางนะครับ Journey ก็ได้นะครับผมสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับ เอานะครับเจนเดี๋ยวในช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วง Test on Air นะครับเจนในคราวนี้นะครับก็ก็มาถึงตัวนี้นะครับเมื่อสักครู่พูดถึง Mercedes-Benz ใช่ไหมใช่ครับเจนมาถึง Mercedes-Benz ตัวเล็กเหมือนกันนะครับก็ถือได้ว่าจะเป็น Baby นะครับ ซี แอล เอส นะครับนั่นก็คือ Mercedes-Benz A Class สอง สอง เอ่อ สองร้อย A นะครับ A สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic มีอะไรที่น่าสนใจมาฟังในช่วง Test on Air กันนะครับ
ช่วง Weekly News ช่วง Test on Air
ครับช่วง Test on Air ในคราวนี้นะครับก็ต่อยอดมาจากข่าวสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับนั่นก็คือเป็นงานทดลองขับ Mercedes-Benz เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic A-Class ละนะครับแต่เป็นรุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็กสุดของ A-Class แล้วนะครับสมัยก่อนนี้ A-Class หน้าตาจะคล้ายๆกับอะไรล่ะในเจนแรก เจนแรกนี่หน้าตาคล้ายๆกับ Honda Jazz นะครับแต่บางคนก็แซวว่าเป็น Baby Jazz นะครับแหมมันดูอะไรอยู่นะแล้วก็มีการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาในสไตล์ generation ที่สองเป็นเอ่อเป็น แฮชแบ็กนะครับและในคราวนี้นะครับจะเป็นซีดานนะครับซีดานสี่ประตูท้ายลาดนะครับท้ายลาดเนี่ยหมายถึงเชิงดีไซน์ออกมาเนี่ยนะครับเพื่อให้มีความเพรียวลมเป็นเอ่อในลักษณะเป็นสปอร์ตซีดานเลยก็ว่าได้ได้ได้อานิสงส์หรือได้อิทธิพลมาจากอะไรนะครับจาก ซี แอล เอส นั่นแหละดังนั้นอย่าง ซี แอล เอส เนี่ยมันจะปิดตำนานกันไปแล้วใช่ไหมครับเป็นมีรถจำนวนจำกัดดังนั้นใครที่ที่จะซื้อนะครับอันนี้ไปที่ ซี แอล เอส ก่อนนะครับสามล้านแปดแสนแปดนะในตอนนี้ลดมาจากสี่ล้านหกแสนสี่นะครับก็มีออปชั่นต่างๆมากมายเลยทีเดียวล่ะแต่ถ้าเผื่อหมดไปแล้วนะครับอย่าตกใจอย่าเสียใจนะครับว่า ซี แอล เอส ไม่ได้หายไปจากไหนนะครับฝากนะครับไปฝากรอยเอาไว้กับน้องเล็กครับเป็น A Class นั่นเองนะครับหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็คันเล็กย่อส่วนลงมาเพื่อให้มีความคล่องตัวนะครับในราคาที่จับต้องกันได้นะครับก็หลายคนก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะนะครับว่าราคาเขาตั้งกันไว้แค่สองล้านสามแสนสองเท่านั้นเองนะครับรูปร่างหน้าหน้าตาคล้ายๆกันนะครับก็เป็นด้านภายในเนี่ยนะครับสำหรับในตัวนี้ เอ เอ็ม จี Dynamic เนี่ยนะครับจะมีความเป็นสปอร์ต สังเกตได้จากล้อเลยล้ออัลลอยเนี่ยนะครับห้าก้านคู่ที่เป็นดีไซน์ของเขาเฉพาะตัว Aero Part เนี่ยนะครับไม่ต้องไปมองนะครับเพราะว่าอะไรนะครับการดีไซน์ฝากระโปรงท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นสปอยเลอร์ในตัวนะครับเป็นหางเป็ดหรือ air duct อยู่เรียบร้อยแล้วนอกเหนือจากตรงนั้นแล้วนะครับเป็นในท่อนล่างนะครับส่วนล่างใต้กันชนนะครับด้านหลังก็จะมีการหลบท่อไอเสียนะครับเทให้แนบไปกับเกตัวกันชนในส่วนล่างนะครับแล้วก็มี apron ด้วยแล้วก็ส่วนด้านหน้าเนี่ยครับก็ดีไซน์ดูลงตัวกันนะครับมีการเปลี่ยนกันชนหน้ากระจังหน้าใหม่นะครับแล้วก็รวมทั้งไฟหน้าด้วยนะครับถือได้ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาได้ลงตัวมากขึ้นกว่าในตัวก่อนหน้านี้ที่ออกมาเมื่อประมาณสักสองปีที่แล้วนะครับตัวนี้นี่นะครับเครื่องยนต์ที่ใช้อยู่นะครับก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรสักเท่าไหร่หรอกครับเครื่องยนต์ขนาดเล็กๆนะครับพันสามร้อยกว่าซีซีนั่นเองซึ่งหลายคนก็ยังเกี่ยงว่ามันจะมีแรงวิ่งเหรอนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนึงนะครับไอ้เครื่องขนาดแค่พันสามร้อยกว่าซีซีที่ Mercedes-Benz ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับมันมีแรงมากพอที่จะทำให้สมรรถนะเนี่ยนะครับวิ่งทะลุสองร้อยไปได้แน่นอนอยู่แล้วครับเป็นผลอะไรรู้ไหมครับเพราะอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมีแรงม้าแรงมาได้แรงม้ามาจากเทอร์โบชาร์จเข้าไปช่วยด้วยนะครับ ดังนั้นแรงม้าเนี่ยที่ได้ออกมาหนึ่งร้อยหกสิบกว่าตัว มันตอบสนองการใช้งานในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นขับสบายสบายชิวๆในเมืองนะครับหรือว่าจะเดินทางไกลนะครับการเดินทางไกลเนี่ยนะครับก็ท่านก็ขับได้นะครับอย่างสะดวกสบายระบบฟังก์ชันต่างๆเพื่อความปลอดภัยมีให้อย่างครบครันเลยทีเดียวละระบบเอ่อ entertainment นะครับเป็นระบบ infotainment ต้องเรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับก็สามารถที่จะเสียสัมผัสกันได้นะครับจากภายนอกที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็ล้ออัลลอยนะครับในลักษณะที่เป็น Price Twin Spoke ผมเรียกว่าการคู่แปลลงตัวเป๊ะเลยกับยางเนี่ยนะครับเจก็ขนาดสองสองห้าซีรีส์สี่หน้าขอบสิบแปดซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานนะครับเจหาได้ง่ายนะครับในราคาพอจับต้องกันได้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนล่ะจะเป็นคอนติเนนตัลก็ได้นะครับหรือจะเป็นกูดเยียร์เป็นโยโกฮาม่าชอบแบบไหนแบบนั้นนะครับแต่ทางโรงงานให้มาก็จะอยู่ในระดับที่พอรองรับแรงม้าหนึ่งร้อยหกสิบตัวได้อย่างสบายๆอยู่แล้วล่ะนะครับ พวงมาลัยนะครับเจก็จะเป็นแบบดีคัตนะครับเจปาดปาดล่างเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้คนตัวใหญ่นะครับเจอ้วนๆหน่อยเนี่ยครับได้อย่างสบายหน่อยแต่ผมมีข้อติอยู่นิดนึงนะครับอันนี้สำหรับคนตัวใหญ่นะแต่ถ้าเป็นคนตัวเล็กสูงสักร้อยเจ็ดสิบกว่าสุภาพสตรีเนี่ยนะครับผมว่าเข้าเข้าไปนั่งได้สบายเนื่องจากเป็นคนตัวใหญ่นะครับเวลาจะเข้าในตัวรถแล้วเนี่ยนะครับเข้าไปในรถเนี่ยผมก็ต้องเลื่อนเบาะมาเกือบสุดอยู่แล้วล่ะนะครับตั้งตำแหน่งเอาไว้ซึ่งมันก็มี memory ด้วยนะครับเลื่อนเบาะมาเกือบสุดเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับหัวของเรานะครับมันจะมีรู้สึกว่าแหมมันจะไปเอ่อ อะไรล่ะที่กระแทกกับตรงหลังคานะครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็นรถเล็กอะนะครับที่เรื่องเป็น ซี แอล เอส มันมีปัญหาเหลือเหลือ E-Class ก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเป็น A-Class เนี่ยมันเล็กไปนิดนึงสำหรับคนตัวใหญ่ดังนั้นถ้าเป็นคนตัวใหญ่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเด็กก็อย่างหนึ่งก็วิธีเข้านะครับเอ่อมีสองอย่างอย่างนึงคือหย่อนก้นลงไปที่เบาะก่อนนะครับเด็กค่อยๆหย่อนไปนะครับเด็กหันหันหลังหย่อนไปซะก่อนแล้วค่อยๆยกขาขึ้นมาหรือนะครับแหย่ขาเข้าไปก่อนเลยนะครับเจแล้วค่อยๆก้มศีรษะลงมาแต่ไอ้แหย่ขาเข้าไปก่อนเลยเนี่ยนะครับเจไปให้สุดนะครับเจถึงแป้นแป้นเบรกเนี่ยนะครับตรงนั้นนะเจศีรษะอาจจะเจไปสัมผัสหรือไปกระแทกกับ A-pillar ได้นะครับแต่เมื่อเข้าไปนั่งเสร็จเรียบร้อยปั๊บเจหันมาจะเจอ B-pillar นะครับเสากลางที่มันอยู่หันไปก็เจออยู่ข้างข้างข้างแก้มเลยเลยละครับเป็นตรงนั้นสำหรับคนที่เลื่อนเบาะมาสุดแต่ไหนก็ตามเลยนะครับ สำหรับคนนั่งหน้านะครับเจขันนั่งได้สบายเลื่อนได้เลื่อนเบาะมาได้เจตามความต้องการเลยทีเดียวแต่คนนั่งนั่งหลังสินั่นแหละครับอาจจะขาดความสบายไปบ้างเพราะว่ามันเป็นรถขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองนะครับเจก็โดยตัวรถที่ยาวสี่เมตรครึ่งนะครับนิดๆนะครับแต่แรงม้าหนึ่งร้อยหกสิบตัวนะครับเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์เอ่อเกียร์ เซเว่น จี ที่โครนิกนะครับเกียร์ตรงนี้ก็เกียร์พอแล้วล่ะสำหรับการที่จะใช้งานโดยทั่วไปนะครับเอ่อจอนะครับเป็นขนาดเท่าไหร่ละ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับเกียร์ก็มีระบบเอ่อ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น นะครับเกียร์แล้วก็ระบบอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวช่องแอร์นะครับเกียร์ตรงกลางเป็นช่องเอ่อเป็นคล้ายๆกับกังหันสบายนะครับเกียร์สามเอ่อสามช่องตรงกลางด้านซ้ายและด้านขวาของแผงหน้าปัดก็จะเป็นอีกข้างละช่องนะครับแล้วก็จะมีที่เก็บข้าวเก็บของต่างๆได้ในระดับหนึ่งนะครับพอแล้วแล้วล่ะสำหรับคนที่ไม่ได้แบกของไปไหนมาไหนเยอะแยะทั้งนั้นนะครับแล้วก็มี ระบบเชื่อมต่อนะครับ Android Auto Apple CarPlay เป็นแบบ J Wireless ด้วยนะครับเป็นเหลือเฟือนะครับที่สำคัญนะครับหลังคาก็เป็น Panoramic Sunroof นะครับสีดำๆเราก็เห็นกันแล้วเห็นกันแล้วล่ะนะครับตรงนั้นอาจจะบางคนอาจจะเก่งนิดนึงแหมอากาศร้อนขนาดนี้หลังคากระจกหลังคาแก้วเนี่ยมันเท่ดีนะครับอย่างหนึ่งมันมากับตัวรถเนี่ยนะครับเลยไม่เอามันก็ไม่ได้มันมีอยู่แล้วนะครับแล้วเบาะที่สำคัญปรับกระชับนั่งได้สบายนะครับวิ่งไปทะลุสองร้อยแล้วล่ะนะครับผมวิ่งมาอยู่สองร้อยยี่สิบสองก็น่าจะพอแล้วนะอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยก็ต่ำกว่าต่ำกว่าเก้าวินาทีแน่ๆนะครับเจนแล้วแต่ความสามารถนะครับแล้วแต่คนที่จะนั่งไปด้วยก็แล้วกันเราขับกันชิวๆสบายๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเร็วบ้างเดี๋ยวช้าบ้างจากการใช้งานต่ำกว่า สี่สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถ้าใช้ความเร็วอยู่ในระดับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเกณฑ์ก็ไม่สูงเกินไปแต่ก็ไม่ต่ำเกินไปนะครับถ้าเกินมากกว่านี้ก็ระวังใบสั่งแล้วกันนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับสำหรับ Mercedes-Benz เอ่อ เอ สองร้อย นะครับ เอ เอ็ม จี Dynamic ในรุ่นเล็กๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะสัมผัสกันได้ที่โชว์รูมของ Mercedes-Benz ทั่วประเทศนะครับในราคา สองล้านสามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมเจอกันที่โชว์รูมของ Mercedes-Benz ทั่วประเทศครับ
ช่วง Test On Air Sunday On The Road โดยถิรพร เนาถิ่นสุข ช่วงเปิดสายตอบสด
โลกเปิดสายตอบสดมาแล้วนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่จะใช้ในรายการครับศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนะครับทิ้งกลางกันเข้ามาได้นะครับในช่วงจัดรายการทางสถานีวิทยุนะครับแต่ถ้าเผื่อหลังจากตรงนี้ไปนะครับก็จะไปพบกันนะครับในเฟซบุ๊กแฟนเพจนะต่ำ On the road นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทั้งรถเก่ารถใหม่ต่างๆตรงนี้สารพัดสารพันที่อยากจะคุยนะครับติดต่อกันเข้าไปคุยกันนะครับทักทายกันเข้าไปได้ say hi กันก็ได้นะครับไม่ต้องคุยอะไรไม่อยากคุยก็ say hi กันก็แค่นั้นก็พอแล้วครับอย่างน้อยได้รู้เพื่อนฝูงนะครับเยังอยู่กันนะครับก็เกี่ยวกับทักทายกันนะครับเรื่องปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์สารพัดครับรถใหม่รถเก่าสอบถามมาเหมือนกับจัดทางรายการวิทยุนี่แหละนะครับเพราะว่าคือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับที่เราเคยจัดทางตั้งแต่ตอนนู้นเนี่ยนะครับเออเราก็เคยมีอยู่ในช่วงนะครับคุยกันหลังไมค์กันหน้าต่ำนะครับเป็นช่วงที่พอจบรายการไปแล้วนะครับเกี่ยวกับรายการมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับอยากจะถามนะครับโทรเข้ามาในรายการไม่ทันนะครับเอาไงดีล่ะโทรเข้าที่สถานีเอาละในตอนนี้นะครับเจก็เปลี่ยนจากการโทรเข้าสถานีมาเป็นออนไลน์กันก็แล้วกันก็เป็นบุ๊กแฟนเพจนะตาม On the road นะครับก็จะได้คุยกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับรถสารพัดที่คุณอยากรู้นะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่ออะไรล่ะเซไฮอย่างเดียวทักทายก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับเอามีตอนนี้นะครับก็มีคนที่สอบถามปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมาสักนิดนึงนะครับน้าตามครับนะครับน้าตามครับและคะนะทั้งสองคนเลยนะครับเอ่อนิสสันอัลเมร่าเนี่ยตกลงว่าเป็น generation ที่ไหนที่เท่าไหร่กันแน่เนี่ยนะครับเป็นตัวปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวผมไล่เรียงกันซะก่อนก็แล้วกันในตัวนี้นะครับตัวที่เป็นเทอร์โบเนี่ยนะครับเครื่องเครื่องพันซีซีนะครับเร้อยร้อยแรงม้าเนี่ยนะครับเป็นรถในสไตล์ที่เป็นซีดานสี่ประตูแต่ว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้นะครับเจมันก็จะมีที่ชื่ออัลเมร่าเหมือนกันเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบสามสูบเหมือนกันนะแต่เป็น หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ไม่มีเทอร์โบเป็นเครื่องเดียวกันกับที่ใช้อยู่ในนิสสัน มาร์ชนั่นเองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีชื่อนิสสันอัลเมร่าเหมือนกันตอนนั้นอยู่ในเอ่ออะไรล่ะเจซันนี่นะครับเจเป็นตัวท็อปของเขาเนี่ยแหละอัลเมร่า หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับก็คือซันนี่นะครับเจซันนี่นีโอเนี่ยแหละนะครับตัวท็อปของเขาใช้ชื่อว่าอัลเมร่าอันนั้นก็ถือได้ว่าเป็น generation ที่หนึ่งก็แล้วกันนะนะครับเจถ้าถือบน body บนบนชื่ออัลเมร่านะครับในบ้านเราที่เรารู้จักกันจำได้ว่าเคยไปทดสอบกันนะครับขับรถกันไปที่กาญจนบุรีนะครับกันเป็นขบวนกันนี่แหละนะครับก็สนุกสนานกันนะครับเสร็จก็เยอะเลยทีเดียวรถ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีเครื่องบล็อกถ้าจะไม่ผิดจะเป็น จี เอ สิบแปด นะ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับไม่มี จี เอ จี เอ สิบห้า นะครับแล้วก็มีพอมาเป็นซันนี่นีโอก็จะเป็น จี เอ สิบหก นะครับที่เป็นหัวฉีด จี เอ สิบห้า เนี่ยจะเป็นเครื่องคาบิวธรรมดานะครับแล้วก็มีหัวฉีดด้วยนะครับเให้เลือกนะในตอนนั้นนะครับแล้วก็พอถัดมานะครับก็จะเป็น จี เอ สิบหก เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นเขาเรียกสารเริ่มสารตั้งต้นนะครับแล้วก็มี จี เอ สิบแปด ที่มีเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีดังนั้นก็ตัวนั้นก็คือตัวท็อปของเขาถือว่าเป็น generation แรกนะครับตอนนั้นสยามกลการเป็นคนทำตลาดนะครับอ่าอันนั้นก็เขียนก็ว่าไปก็ในตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็น generation ที่สามแล้วกันนะครับก็ราคาก็รุ่นท็อปเนี่ยนะครับมันอยู่ที่เท่าไหร่นะหกแสนเก้าหมื่นเก้าที่ผมเอามาทดสอบกันนะครับเกสีเขาเรียกว่าเป็นสี two-tone แล้วกันหลังคาดำแต่หลังคาดำเนี่ยเขาไม่ได้มีหลังคาเป็น panoramic sunroof นะครับทำพ่นเป็นหลังคาดำแล้วเหมือนกับมีหลังคากระจกเลยทีเดียวละมันเก๋ตรงนี้นั่นแหละครับแต่ก็ถ้าเกิดต้องการเริ่มรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็อยู่แถวประมาณห้าแสนสี่หมื่นเก้านะครับในตรงนั้นเอ่อเขาเรียกว่ารุ่น entry ใช่ไหมครับเสร็จก็จะเป็นแบบนั้นเอ่อถ้าเผื่อมาในกลุ่มที่เป็นรถโตโยต้าไหนๆก็ไหนๆแล้วขอขอแนนมานิดนึงแล้วกันกลุ่มที่เป็นโตโยต้าเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นโตโยต้า ยาริสเอทีฟนะครับในราคาแถวๆห้าแสนกว่าเหมือนกันนะครับในตอนนี้นะครับรถต่างๆพวกนี้จะมี option ต่างๆนะครับแนบเงินเข้ามาได้ค่อนให้มาค่อนข้างเยอะเป็นผลก็คืออะไรไหมครับเพราะอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเสียรถเอ่อที่ยังที่รถที่เป็น ไอ ซี อี นะครับหรือเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยครับยังอยู่ในกระแสและความต้องการของตลาดอยู่เหมือนอย่างเคยนั่นแหละนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่างหนึ่งใช้ง่ายนะครับอย่างที่สองนะครับไม่ต้องกังวลกับเรื่องแบตเตอรี่ราคาแพงอย่างที่สามก็คือว่าเอ่อถ้าจะเดินทางไกลนะครับน้ำมันมันเค็มมันพร่องแล้วใช่ไหมเหลือแค่หน่อยเดียวโอเคแวะเติมน้ำมันได้นะครับแล้วมันก็ใช้ อี ยี่สิบ เป็นส่วนใหญ่อย่าไปหวังนะครับ อี แปดสิบห้า ในตอนนี้พอเทที่ผมก็ผ่านมากี่กี่ปั๊มกี่ปั๊มเนี่ยครับละแวกบ้านหรือเคออกไป นอกๆเมืองก็ไม่ค่อยจะเห็น อี แปดสิบห้า แล้วอาจจะหมดแล้วด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นนะครับเถ้าเผื่อน้ำมันที่จะใช้อยู่นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เติม อี ยี่สิบ ได้เติมอย่างอื่นก็ได้ยกเว้นดีเซลนะอย่ามาเติมรวมกันนะครับเอามาเติมเป็นอะไรนะครับจะเป็นออกเทนเก้าหนึ่งก็ได้ออกเทนเก้าห้าก็ได้นะครับ อี ยี่สิบ ก็ได้อ้าวโอเคก็นั้นหรือจะเติมประเภท ราคาแพงนะนะครับออกเทนพิเศษพิเศษนะครับก็ ลิตรละเท่าไหร่ครับสี่สิบแปดบาทสี่สิบเก้าบาทก็ได้นะครับไม่มีใครว่าแต่รถพวกนี้นะครับถ้าเผื่อเราต้องการเอาไว้ใช้งานธรรมดาไม่ได้เน้นเรื่อง performance มากมายนักหนานะครับเรียนให้ทราบไว้นิดนึงนะครับรถที่มีแรงม้าอยู่แถวๆประมาณสักไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเนี่ยนะครับกำลังดีกับการใช้งานโดยทั่วไปเครื่องยนต์ก็สัก หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับไม่เกินนั้นบางคนก็บอกว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ดีนะแต่เผื่อเป็นไฮบริดยิ่งดีใหญ่โอ้ใช่เลยนะครับยิ่งเผื่อเป็นไฮบริดเนี่ยมันก็ทำให้ประหยัดน้ำมันลงไปได้อีกเยอะนะครับเพราะเหตุผลก็คือว่าอย่างนึงเนี่ยมันมีเครื่องยนต์นะครับทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกันเมื่อทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปเค้นให้เครื่องยนต์ขยี้คันเร่งอย่างเดียวใช่ไหมครับเพื่อที่จะเอ่อให้มันให้มันมีแรงม้ากดคันเร่งไปนะครับเกมแรงม้าจากมอเตอร์มันก็มาช่วยนะครับในทางกลับกันนะครับก็มีบางยี่ห้อนะครับอย่างนิสสันคิกนะครับที่มาในทางสวนกันเขาเรียกว่า e-power นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับรถจีนหลากหลายยี่ห้อเหมือนกันก็จะมีการพัฒนามาเป็นแบบนี้นะครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้าวิ่งแล้วก็มีเครื่องยนต์คอยปั่นไฟเก็บเอาไว้ให้คล้ายๆกันนะครับมีชื่อเรียกก็แตกต่างกันออกไปนิดนึงนะครับเพราะว่า ในตอนนี้ถ้าเกิดจะจีนนะครับเขาก็จะเน้นทางกระแสรถไฟฟ้า อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเน้นตลาด อี วี เป็นหลักแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้งข้อดีนะครับที่มันประหยัดนะครับประหยัดราคานะครับเพราะมันไม่ได้ใช้น้ำมันประหยัดโสหุ้ยในการดูแลแต่นะครับมันก็มีโสหุ้ยนะครับในตอนเอ่อตอนสุดท้ายนะครับคือหมายถึงตอนที่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อะไรต่างๆนี้อีกนานอีกมากพอสมควรนะครับดังนั้นมันก็ต้องหาจุดลงตัวให้ได้นะครับดังนั้นรถบางยี่ห้อบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเขาไม่ทำตลาดแล้วในบ้านเรานะครับอย่างที่เป็นรถเอ่ออะไรนะครับรถ ไอ ซี อี หรืออย่างซูบารุหรืออย่างซูซูกิเขาไม่ทำตลาดไม่ใช่ครับอันนั้นเขาเขาไม่ทำตลาดคือเขาไม่ประกอบในประเทศครับเขาสั่งรถนำเข้ามาจากต่างประเทศมันก็มีมันก็อาจจะมีข้อเสียอย่างนึงก็คือราคารถอาจจะสูงหน่อยนะในตรงนั้นเพราะว่ารถนำเข้าจากญี่ปุ่นมันก็จะมีราคาแพงยกเว้นว่ามันมีบางรุ่นที่นำเข้ามาจากตลาดจากประเทศที่เป็นโรงงานประกอบในประเทศเพื่อนบ้านอาทิเช่นมาเลเซียหรืออินโดนีเซียนะครับฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์อะไรทำนองนี้นะครับมันก็จะได้ราคาย่อมๆหน่อยแต่รถพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยที่จะเปลี่ยนโฉมสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ของใหม่ตลาด ญี่ปุ่นเปิดตัวสมมุติเปิดตัวในการโตเกียวมอเตอร์โชว์หลังจากตรงนั้นอีกประมาณสองเดือนโอเคมันเริ่มขายใช่ไหมครับแต่นั้นเมื่อเริ่มขายเสร็จเรียบร้อยปั๊บคนไทยพอเห็นปั๊บโอเคมีการลงข่าวเลยแต่ไม่อยากได้บ้างถ้าเผื่อเป็นรถประกอบในประเทศนะครับคุณต้องรอเวลาอีกประมาณปีกว่าๆเหตุผลก็คือว่าต้องทำ local content นะครับต้องทำอะไรต่อมีอะไรเพื่อที่จะประกอบรถนะครับเก็บตาม process ของเขานะครับ โรงงานประกอบต้องพร้อมนะครับรายการผลิตต้องเค set up ใหม่และอื่นๆอีกหลากหลายเลยทีเดียวเพื่อที่ให้ได้ราคาย่อมลงมานะครับมันก็รอไปอีกประมาณสักปีกว่าดังนั้นอายุอานามของตัวรถสมมุติว่าห้าปีหรือหกปีจะเปลี่ยนโฉมนะครับกว่าคุณจะได้ก็ผ่านไปแล้วสองปีมันเหลืออีกสี่ปีเปลี่ยนโฉมนะครับบางทีมันก็ช้าไปหน่อยไหมในตรงนั้นอยากได้ของใหม่ๆคนชอบของใหม่มีเยอะนะครับดังนั้นเคทำบริษัทบางบริษัทก็บอกว่าเอางี้แล้วกันปิดสายการผลิตไปนะเคคงไม่ว่าการโอเคก็มีชดเชยให้กับพนักงานคน พนักงานลูกจ้างทางทางโรงงานแล้วก็เคก็นำรถเข้ามาก็แค่นั้นเองนะครับเป็นเรื่องปกตินั่นแหละนะครับเอาเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับเคในในคุยกันแล้วไม่กันนะต่ำนะครับวันนี้เวลาของรายการ On the Road นะครับไอ้ Sunday On the Road ใกล้หมดแล้วล่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฟังรายการของเรา On the Road และ Sunday On the Road จัดวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับเวลาเดียวกันนั่นแหละบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับก็เข้ามาคุยกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์นะครับเอกก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มีทดสอบรถมีตอบปัญหาแต่ถ้าเกิดตอบปัญหายังไม่จุใจนี่เข้ามาติดตามกันทางช่องทางออนไลน์กันก็ได้นะครับที่ Facebook Fanpage น้าต่ำ On the Road ซึ่งก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับรถเก่าเปิดกลุ่มรถเก่าให้ท่านได้ติดตามกันรถมีเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปไปติดตามต่อในตรงนั้นนะครับแล้วก็รายการของเราเนี่ยรายการทางวิทยุเนี่ยนะครับสามารถฟังย้อนหลังกันก็ได้ทาง YouTube Podcast น้าต่ำ On the Road นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับขอเวลาสักสิบนาทีสักบ่ายสามโมงสิบนาทีมาพบกันนะครับใน Facebook Fanpage น้าต่ำ On the Road นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมน้าต่ำธีรพร นฤสุขขอบคุณและสวัสดีครับ
ช่วงเปิดสายตอบสด Sunday on the road โดยธีรพร เนาถิ่นสุข